เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับ คันนี้เป็น Volvo ครับ ปี ศูนย์สอง รถหรูๆเลย ขายเพียง หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง สวยหรูดูดี พร้อมใช้งานได้เลยครับ เครื่องดี เกียร์ดี วิ่งทางไกลได้สบาย ช่วงล่างยังดี ไม่ดัง เล่มเอกสารชุดโอนครบ สีสันยังสวยเงาฉ่ำรอบคันครับ เดิมๆบางๆ ทะเบียนสวยด้วย ไปขับเที่ยวขับใช้งานขับเดินทางได้สบาย เบาะหนังเดิมๆ เกียร์ออโต้ กระจกไฟฟ้า อุปกรณ์ทุกอย่างมีให้ครบนะครับ แผง control ไม่แตกหักไม่ชำรุด เดิมทั้งคันนะครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจให้ก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย ติดต่อนัดหมายโดยตรงได้เลยนะครับ ไฟหน้ามีแตกครับตามรูปนะครับ นอกนั้นยังสมบูรณ์ หกหมื่นเก้าพัน บาทครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ